หลี่จืออี้ หรือที่ทุกคนเรียกกันว่าพี่หลี่นั่นเอง เป็นเพื่อนร่วมรุ่นของฉันเอง ในย่านนี้เขาได้รับความนิยมพอตัว ไงพี่หลี่ เอาบุหรี่สักมวนสิ ไม่เอา ฉันสูบแค่บุหรี่จีน สูบยี่ห้ออื่นแล้วมันหนักหัว นี่พี่จะไปทำอะไรที่ไหน ฉันช่วยพี่ชายคนหนึ่งเคลียร์โครงการไป เขาเลยอาสาพาฉันไปนวดเป็นการตอบแทนน่ะ ไม่ได้ทำงานอะไรจริงจัง แต่กลับทำให้คนอื่นรู้สึกว่าเขายุ่งอยู่ตลอดเวลา ไอ้ของยอด ยี่สิบ ล้านที่พี่สั่งผมจัดการให้แล้วนะครับ ว่าไงนะ อยากให้ผมจัดการออเดอร์ สิบ ล้านให้ด้วย ไม่แน่ว่าเขาอาจจะพอรู้จักแหล่งซื้อขายปืนก็ได้ พี่หลี่ไม่เจอกันนานนะ หือ อะแฮมอะแฮม พวกเรารู้จักกันด้วยหรอ ผมเซียวหันไงพี่ พวกเราเคยรู้จักกันมาก่อน พี่คงไม่ได้ลืมผมไปแล้วหรอกใช่ไหม อ๋อ เซียวหานนี่เอง ช่วงนี้โครงการรัดตัว ความจำฉันเลยหลงหลงลืมลืม อย่าเคืองกันเลยนะ ว่าแต่มีเรื่องอะไรงั้นหรอ จริงๆแล้ว อืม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 ฮะ ว่าไงนะ นายคิดจะเอาสิ่งนั้นไปทำอะไร เออ ไอ้น้องชาย พี่คงต้องพูดกับนายให้ชัดๆแล้วล่ะ เรื่องผิดกฎหมาย ไม่ใช่ว่าใครจะเอาทำสนุกนะ ปืนไม่ใช่สิ่งของที่จะชักออกมาได้ตามใจชอบ ถึงพี่จะมีเส้นสาย แต่นายอย่าหาเรื่องเดือดร้อนใส่ตัวเลย พี่พี่ใจเย็นก่อน เข้าใจผิดกันไปใหญ่แล้ว จริงๆแล้วผมมีความแค้นส่วนตัว ก็เลยคิดจะหาไว้ป้องกันตัวเท่านั้นเอง วันก่อนผมขี่จักรยานไปทำงาน เจอลุงคนหนึ่งถมน้ำลายใส่ ไม่ดูตาม้าตาเรือ ถุยใส่ลงพื้น แต่มันมาโดนหน้าผม ผมเลยเข้าไปหาลุงคนนั้น แล้วขอคำอธิบายกับเขาสักหน่อย ไม่คิดเลยว่าตาลุงคนนั้นจะขากใส่ผมอีกรอบ ผมเลยของขึ้นเลยทีนี้ ก็เลยอัดลุงเขาไปยกหนึ่ง ก่อนไปเขายังหันมาบอกว่าจะกลับมาแก้แค้นผม วันต่อมาเขาก็ยกพวกมาลุมตีผมยับเลย แถมยังบอกอีกว่าถ้าเจอหน้าแกอีก ฉันจะต่อยให้ฟันร่วงเลย ผมจะทนรับสิ่งแบบนี้ต่อไปไม่ได้แล้ว ผมก็เลยคิดจะหาซื้อปืนไว้ป้องกันตัว เรื่องมันก็ราวๆนี้แหละ ทุเรศน่าขยะแขยง เที่ยวไปถมน้ำลาย เลี่ยราดได้ยังไงวะ สกปรกชิป ไอ้พวกพ่อแม่ไม่สั่งสอนเอ้ย นั่นใช่เรื่องที่น่าสนใจหรอ ไอ้น้องชาย เรื่องนี้เดี๋ยวพี่เคลียร์ให้เอง ฉันจะรีบติดต่อลูกพี่ใหญ่เดี๋ยวนี้แหละ นายมารับฉันเลย ขอบคุณมากพี่หลี งั้นพวกเราขึ้นรถเมล์กันเถอะ ถ้าไม่ใช่เพราะแลมโบกินี่ของพี่ส่งซ่อมอยู่แล้วก็คงขับพาน้องชายไปแล้วล่ะ พี่หิมะตกหนักมากเลยนะ นั่งรถผมไปดีกว่า ไอ้หนูใช้ได้เลยนี่นา คันนี้ถอยมาเท่าไหร่ล่ะ ราวเจ็ดแสนนะพี่ เออเออไม่เร็วเลย แต่ราคาค่อนข้างถูกไปหน่อย เลี้ยวซ้ายทางข้างหน้า สุดหล่อฮอตเกินเบอร์ เบาะรถนอกที่เพิ่งถอยมาใหม่นี้แข็งชะมัด อากาศนี่มันวิปริตขึ้นไปทุกวันแล้วแฮะ จากฤดูร้อนอยู่ๆก็กลายเป็นหน้าหนาวซะงั้น มีคนมาแล้ว ที่แท้ก็เจ้าหลี่นี่เอง มาทำอะไรล่ะ อ๋อ ฉันมาหาหัวหน้าหลิว มีธุระนิดหน่อย พี่มาทางนี้สิ เอาบุหรี่จีนไปสูบกัน โห ไม่ใช่รถนอกของเสือหรอกหรอ นายซื้อหรอ ถอยมาเท่าไหร่ล่ะ ไม่เท่าไหร่หรอก ราวๆเจ็ดแสนเอง ทำเอาฉันที่เป็นเจ้าของรถรู้สึกอายแทนเลยแฮะ เจ้าหลี่ขี้โอ ลมอะไรหอบแกมากันล่ะ หัวหน้าหลิว เอาบุหรี่จีนไหมครับ มีอะไรก็รีบๆพูดมา คืองี้น้องชายผมมาลบเล้าให้ผมช่วยขอซื้อของจากหัวหน้า เขาอยากได้ปืนสักกระบอกนะครับ ปืนเหรอ ก็คิดอยู่ว่ามีเรื่องอะไร แต่แค่มาหาฉันเพราะอยากยิงปืนเนี่ยนะ เจียงจือ ครับนาย หัวหน้าหลิว ผมอยากได้อันที่มันยาวๆกว่านี้อีกหน่อย แบบที่มีกล้องเล็งยิงให้ส่องอะไรทำนองนั้น ไอ้หนู ไอ้นั่นเขาเรียกว่าไรเฟิล จะเอาไปทำอะไรวะ คิดว่าแค่อยากได้แล้วจะมีให้หรือไง มีแต่อันสั้นๆนี่แหละ จะเอาหรือไม่เอา หัวหน้าหลิวที่จริงแล้วมันมีเหตุผลอยู่ เรื่องนี้ต้องย้อนไปเมื่อห้าปีก่อน เมียเขา ไอ้ทุเรศเอ้ย บัดซบที่สุด และยำที่สุด ทำไมเด็กทั้งสามคนนั้นถึงไม่ใช่ลูกแกล่ะ บ้าจริง สารเลวจริงๆด้วยพี่ พี่หลี่ตอแหลเกินเบอร์ไปแล้ว เรื่องนี้เดี๋ยวพี่เคลียร์ให้เอง อีกไม่กี่วันของก็น่าจะมาถึงแล้วล่ะ ขอบคุณลูกพี่หลิวมากเลยครับ เจียงจือจัดการให้ไอ้น้องชายคนนี้ดีๆล่ะ ดูซิว่าพอมีแบบกึ่งอัตโนมัติไหม ครับนาย กระสุนก็เอามาเยอะๆหน่อย ดูสิไอ้น้อง พี่ชายพูดแค่ไม่กี่คำก็เรียบร้อยแล้วเห็นไหม รับไปสิ นี่คือฉันให้เอาไปเถอะ ลูกพี่หลิว เพื่อนร่วมงานผมที่รับราชการแอบกระซิบข่าวมาว่า เพราะปัญหาสภาพอากาศแปรปรวนในช่วงนี้ ก็เลยจะมีการจำกัดการซื้อเสบียงและสินค้า ทางที่ดีลูกพี่และพรรคพวกควรรีบกว้านซื้อของมากักตุนเอาไว้ล่วงหน้าจะดีกว่า จริงจัง อืม เข้าใจละ งั้นพวกเราขอตัวก่อนนะ หัวหน้าหลิว รีบไสหัวไปให้ไวเลย เห็นหน้าแกแล้วฉันหงุดหงิด เห็นไหมล่ะ พี่ชายจัดการให้ได้ทุกอย่าง ถ้าอารมณ์ดีๆ ต่อให้เป็นปืนใหญ่ พี่ชายคนนี้ก็จะหาซื้อมาให้นาย ขอบคุณพี่หลีมากที่ช่วยเหลือผม เดี๋ยวผมจะซื้อบุหรี่ตอบแทนพี่ก็แล้วกัน บุหรี่เหรอ น้องชายไม่ต้องเกรงใจไปหรอก พี่ชายคนนี้ชอบช่วยเหลือคนอื่นอยู่แล้ว ถ้านายยืนยันจะซื้อบุหรี่ให้ฉันแล้วก็ ฉันขอเป็นบุหรี่จีนนะ นายก็รู้ว่าถ้าพี่สูบยี่ห้ออื่นมันจะหนักหัวมาก ไม่ต้องซื้อมาเยอะหรอก แค่ เจ็ดถึงแปด มวนก็ได้แล้ว รอโครงการใหม่พี่เสร็จ เดี๋ยวจะพานายไปซาวน่าสักครั้ง ตอนนี้เสบียงและอาวุธก็เตรียมพร้อมไว้หมดแล้ว อย่างน้อยก็พอจะสบายใจได้ วันแรกของวันสิ้นโลกจะผ่านพ้นไปด้วยดี ต่อไปก็ต้องเริ่มศึกษาความสามารถนั้นอย่างจริงจังแล้วล่ะ ถ้าหากแก้ไขปัญหาเรื่องอาหารไปได้ โอกาสรอดของฉันก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้นตามไปด้วย อ้า น้องชายเป็นอะไรหรือเปล่า ขา ขาผม โอ้ย เหมือนว่าขาจะหักแล้ว รบกวนพี่พาผมไปที่โรงพยาบาลหน่อยได้ไหม หา เออ ฉันไม่มีใบขับขี่น่ะ เออ ไม่ใช่สิ ฉันแค่ลืมเอามา ถ้าไม่ได้พกใบขับขี่แล้วก็ขับรถไม่ได้หรอก เอางี้นะ ฉันจะช่วยพยุงนายเอง นายเกาะฉันไว้ดีๆนะ ฮึบ ฮึบ นั่งแท็กซี่ไปกันเถอะพี่ ผมพอมีเงินอยู่ ห้องทำงาน ไปก่อนนะ จื้อเหยียน เข้ากะกลางคืนแล้ว สู้ๆนะ เออ กลับดีๆล่ะ หัวหน้าพยาบาลช่วยรีบมาที่ห้องโถงใหญ่หน่อยได้ไหมคะ ตอนนี้ทุกคนหัวหมุนกันหมดแล้วค่ะ เออเออ จะรีบไปเดี๋ยวนี้แหละ